สุดจริงๆฮะสุดจริงๆสุดเอื้อมสุดที่สุดแล้วฮะ ดูฮะไฮดรอลิกสุดทุกกระบอกนี่ไม่ได้มีโอกาสง่ายๆเห็นแบคโฮขุดลึกขนาดนี้นะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า บี หนึ่ง บี สอง เรานะ KOMATSU PC สองร้อยรุ่นเจ็ดนะฮะ วันนี้เป็นงานเคลียร์เคลียร์ เคลียร์สนามโมโตครอสนะฮะ ล้มกองทั้งหมดล้มแรมทั้งหมดฮะเนินทั้งหมดล้มวันนี้จะปรับเรียบฮะ ปรับเรียบหมดออกแบบสนามใหม่นะฮะ วันนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ เนินทุกเนินแรมทุกแรมนะฮะที่อยู่ข้างบ่อดินเรา วันนี้อยู่นี่กันครบนะสี่ตัวเลยทั้ง Next Gen ทั้งสามถึงสามอยู่นู่นริบๆฮะไกลๆ แต่คลิปนี้ขอเป็น บทบาทของ เจ้า บี หนึ่ง บี สอง ก่อนแล้วกันนะ โอ้ดินสวยจัดเลยนะดินดำเดี๋ยวตรงไหนดำมากๆก็จะคัดไว้ก่อนฮะ คัดเก็บกองสต็อกไว้ฮะ ออกแบบสนามใหม่ฮะสนามที่ใช้มาอ่าหลายปีแล้วที่เราก็ ตกแต่งไปเพิ่มบ้างเพิ่มแรมบ้างในคลิปเก่าๆก็มีอยู่นะฮะลองเข้าไปดูได้ เดี๋ยวคนออกแบบก็น่าเป็นอาจารย์สยามละไม่ใช่ใครที่ไหนไกลในวงการเอ่อโมโตครอสรถวิบากรู้จักกันดีฮะ เดี๋ยวนี้ลงไปก่อน ตรงแรมใหญ่ที่ บี สอง ตักอยู่ฝั่งนู้นนี่ เพิ่งได้ปีป่ะปีปีกว่ามั้ย เสริมเข้าไปเฉยๆนะ นั้นเป็นแค่ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยๆตกแต่งเล็กๆน้อยๆแก้ไขบางบางส่วนนะเมื่อปีที่แล้ว ที่เราถ่ายคลิปไป แต่รอบนี้ละ all new ฮะ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะกับสนามใหม่ การตกแต่งการรูปแบบเป็นแบบไหน ดินนี่สวยจังเลยฮะ วันนี้ตัดสลับมาดูเจ้า บี หนึ่ง บี สอง นะฮะ KOMATSU พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดนะฮะ วันนั้นปรับระดับไปเรียบร้อยละกับร้อยแปดกับแพ็กเจนนะฮะ มันเกลี่ยแล้วก็เสริมฮะยิงระดับยิง survey แล้วก็เสริมอีก นี่ขุดทำแนวรอบๆแล้วนะฮะ จะออกเป็นรูปแบบไหนต้องรอติดตามชมไปทุกๆ อี พี ฮะ นี่วันนี้สุดเอื้อม นี่ บี หนึ่ง ก็รอรับนะฮะมาก่อนฮะต้องเป็น บี หนึ่ง นี่ก็ บี สอง กล้วยหอมจอมซนฮะ สุดเอื้อมครับผมสุดเอื้อมฮะ ใช้โหมด B นะ ถ้าเกิดเทียบกับรถรุ่นใหม่ก็อยู่ประมาณโหมดมาตรฐานเลยฮะ เร่งเต็มสิบนะแต่ใช้โหมด มาตรฐาน standard ดูการล้วงฮะสุดสุด ลึกสุดสุด เราก็ยกดินขึ้นมาก่อนนะยกดินขึ้นมาทำขอบคันนะ รอบๆนะ นะฮะเป็นทางหมดแล้วตอนนั้น หรือแล้วเดี๋ยวออกแบบใหม่ฮะสนามโมโตครอส อืมสุดจริงๆฮะสุดจริงๆสุดเอื้อมสุดที่สุดแล้วฮะ ดูฮะไฮดรอลิกสุดทุกกระบอกนี่ไม่ได้มีโอกาสง่ายๆเห็นแมคโครขุดลึกขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าปกติเราก็จะไม่ออกแบบให้ออกแบบพื้นที่ขุดให้มันต้องใช้อะไรจนสุดขนาดนี้นะ ดูฮะสุด สุดทุกกระบอกฮะ โอ้โหมีร้องอีทอีท เราบอกกันแล้วงานอย่างนี้นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำมันฮะ โอ้มีร้องมีร้องฮะ ร้องไม่ได้ว่าเราอ่อนจระบีนะพอดีว่ารถเรามันไม่ได้มาองศางี้บ่อยๆฮะองศาในการขุดแบบนี้บ่อยๆฮะบางครั้งจระบีอาจจะเข้าไม่ถึงบางส่วนบางบางบางจุดนะฮะ ก็ยังมีการร้องบ้างฮะ โอ้โห เสียชื่อเพชรไพลิวนะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดคนแมคโครจะรู้กันดีฮะเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในมุมองศาที่ เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยฮะมันจะออกอาการฮะ เสียงมันจะออก อีกอย่างก็ทำงานมาทั้งวันแล้วด้วยครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว ร้องแล้วเลิกฮะร้องแล้วเลิก <laughs> คือมาดูตัวรับนะฮะตัวรับ บี หนึ่ง ด้านบ้านบนนะฮะ โอ้โหลมแรง บี หนึ่ง ก็เริ่มร้องเหมือนกันนะ เริ่มร้องตรงบุ้งกี่ฮะ ไปแล้วไปแล้วฮะ ห้าโมงกว่าแล้วฮะ แคะฟันหน่อยก่อนจอดฮะ ดูแนววันนี้ จะล้วงดินด้านล่างนะฮะ ขึ้นมาทำคันด้านบนเลย ขอติดตามชมฮะมันจะออกแบบไปเป็นออกเป็นรูปแบบไหน แคะฟันโชว์หน่อยแคะฟัน เยี่ยม เดี๋ยวนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้มาลุยกันใหม่ สำหรับผมถ่ายต้องถ่ายข้ามข้ามวันนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูแป๊บเดียวครับผมตัดแป๊บเดียวจบเลย โลกมายาฮะ รอไปถึงห้าวิเดี๋ยวจัดให้ชมต่อ เดี๋ยวปิดท้ายแถมมาแถมแถมแถมสักหน่อย เรียบร้อยไปแล้วครับผม เรียบร้อยนะดิมันเนี่ยมันอยู่ใกล้น้ำอะ ทางระบาย ดินมันซอฟ จัดเลยด้านล่างคงเป็นเลนเละเมื่อกี้เอาไปโคเขย่าดูดิ สั่นทั้งผืน กลับไปที่เดิมงานทอยฮะ ทอยจากตรงนู้นนะฮะ มาไว้ตรงนี้ เต็มกล่องอีกเช่นเคย ยกหน้าโชว์หนึ่งทอก โอ้เขตนี้ได้เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมโดยตลอดนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดติดตามกันด้วยเด้อ เป็นพระเอกอยู่แล้ววันนี้ บี สอง เราขอบคุณครับ